โอ้ยหน้าฉัน ให้ตายเหอะเธอนี่เปลือกจริงๆฉันต้องใช้แปรงแต่งหน้า ฉันจะใช้กรรไกรทำอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันทำแบบนั้น ฉันจะใช้ดินสอนี้เป็นด้ามจับ perfect ทีนี้ก็แป้งสักหน่อย ฮะเธอไปเอาแปรงมาจากไหนน่ะ เธอเข้าไปได้แล้ว ไหนดูสิพยายามแอบเอาเครื่องสำอางเข้าหรือเปล่า ว่าแล้วเชียว เก็บน้ำยาลบคำผิดไว้ได้แต่ยาทาเล็บห้ามเอาเข้าเด็ดขาด ไปเลยออกไปเลย ครูใจร้ายจัง เดี๋ยวก่อนนะฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้ว ใช่มันต้องได้ผลแน่ๆเอาล่ะฉันจะเปิดขวดน้ำยาลบคำผิดแล้วก็เทมาลงในชามนี้ แล้วก็เอาออกไป ได้เวลาของยาทาเล็บก็แค่ค่อยๆเทลงไปในขวดน้ำยาลบคำผิด เทแล้วนะฉันชอบสีนี้มากเลย น่าจะพอแล้วแหละ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย เสร็จแล้ว ครูไม่มีทางรู้แน่นอน เฮ้ยเป็นไงบ้าง ตอนนี้ได้โอกาสแล้ว ได้เวลาทาเล็บ ใช่สีนี้แหละใช่เลย ว้าวไปเอามาจากไหนอ่ะ ก็แอบเอาเข้ามานะสิ กลิ่นอะไรน่ะ แค่น้ำยาลบคำผิดนะคะ อวกาศนั้นกว้างใหญ่ โอ้ขอเช็คหน้าหน่อย ครูยืนอยู่ตรงนั้นนะ เขาจะต้องยึดเครื่องสำอางเธอแน่เลย <laughs> อย่างกับเขาจะมองเห็นงั้นแหละแว่นหนาเตอะขนาดนั้น อะไรนะ อืมนั่นเครื่องสำอางเหรอ ขอฉันเช็ดแว่นหน่อยสิ โอ้เครื่องสำอางจริงๆด้วย ไม่อนุญาตให้ใช้นะ เอาเครื่องสำอางเข้ามาในห้องเรียนเหรอ เธอนักเรียนคนนั้นห้ามเอาเครื่องสำอางเข้ามาในห้องเรียน ครูจะยึดไว้แล้วเธอก็ต้องออกไปด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลย เกิดได้ เตือนแล้วนะ เอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลย ครูแห่งศตวรรษใช่สิ อายุเป็นร้อยปีแล้วไม่ว่า ได้เวลาให้บทเรียนเขาสักหน่อยแล้ว เฮ้เป็นไงล่ะ โอ้โหฉันเพิ่งนึกไอเดียเจ๋งๆออก แค่เปิดปลายปากกา marker ออกมา แล้วก็เอาแหนบหนีบไส้หมึกออกมา ตอนนี้ฉันก็ปิดกลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็เอาหัวปากกาออกด้วย ดึงออกมาเลย แล้วตอนนี้ก็เอาลิปกลอสกับชามมา เททั้งหมดลงไปในชาม แล้วใช้กระบอกฉีดดูดขึ้นมานิดหน่อย เท่านี้น่าจะพอแล้ว แล้วก็ฉีดลงไปในปากกา marker นี่ไงเรียบร้อย ต่อไปก็แปรงทาแค่หักมันออกมา ดีนะที่ฉันมีขวดกาวทาเล็บอยู่ เอาทาตรงส่วนที่หัก โอเค กาวพร้อมแล้ว ทีนี้ก็ติดเข้ากับฝาปากกา marker นี่ไงแห้งแล้ว เอาปิดกลับเข้าไปได้แล้ว ฉันจะทาลิปกลอส ชอบกลิ่นมันจังเลย เธอทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็เจอปัญหาอีกหรอก โหเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ โอ้ นี่เหรอคะ แค่ปากกา marker นะคะ เอาเข้าห้องเรียนได้ใช่ไหมคะ ได้ได้ ในกระเป๋าของหนูพร้อมให้ตรวจค่ะ ไหนดูสิ เอาล่ะ โอเคจ้ะ เข้าห้องได้ หยุดตรงนั้นเลย ให้ครูเช็คก่อน โอ้ อะไรนะ่ะ รหัสแดง เราเจอเรื่องแล้ว เอาเขาออกไปเลย จะแอบเอาลิปสติกที่แก้มเข้าห้องอย่างนั้นเหรอ ไง ทีนี้ก็ได้เวลาแต่งหน้า ขอเติมปากซะหน่อย มันเลือนไปแล้วตอนฉันไปจุ๊บแก้มเขา อ่ะดีขึ้นเยอะเลย เฮ้ย เธอว่าเป็นไง ดูดีนี่ ไปเอามาจากไหนอะ ชดา รองเท้าลิปสติก นี่ ลองดูไหม ขอเก็บหนังสือไว้สักหน่อย อู้ ขอเช็คหน้านิดนึง เออสิวขึ้นหน้างั้นเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย เครื่องสำอางจะช่วยปกปิดได้ โอ้ย กริ่งดัง ต้องเข้าเรียนแล้ว ฉันแค่ต้องเอารองพื้นนี่เข้าไปด้วย โอ้ไม่นะ ฉันจะทำไงดีอะแอบเอาเข้าก็แล้วกัน ครูจะเห็นไหมนะ โอ้ไม่ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง แค่ต้องไปให้ถึงโต๊ะ ทางสะดวกหรือยัง yes ถึงโต๊ะแล้ว ได้เวลาลงรองพื้น อ้ามคิดว่าทำอะไรอยู่หรอจ๊ะ เอามานี่ แต่หนูแค่ต้องทารองพื้นนิดเดียวเอง ครูไม่สนน่ะ เอามานี่เลย เอ้ย นี่ค่ะ ชีวิตฉันจบสิ้นแล้ว เฮ้ย อย่าร้องไห้ไป ฉันช่วยได้นะ กาวแท่งเหรอ มันจะไปช่วยอะไรได้อะเปิดก่อนสิ เชื่อฉัน อะไรอะนี่มันคอนซีลเลอร์นี่ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฉันทำเอง ไม่ยากเลย เริ่มด้วยการเอากาวแท่งมา แงะละ แล้วก็เอากาวออกไป จากนั้นเอาคอนซีลเลอร์แบบแท่งมา ใช้มีดตัดออกมา มีดพลาสติกเนี่ยใช้ได้ดีแล้วก็ปลอดภัยกว่าด้วย เอาใส่เข้าไปในแท่งกาว กดเข้าไปข้างในเพื่อให้มันอยู่ แค่นี้ก็เรียบร้อย เธอนี่อัจฉริยะจริงๆ ในที่สุดฉันก็ปกปิดสิวพวกนี้ได้แล้ว สาวๆจ๊ะทำอะไรกันอยู่ โอเค ตั้งใจเรียนกันต่อไปนะ หยุดตรงนั้นเลย ห้ามเอาเครื่องสำอางเข้า เช็ดหน้าเธอซะด้วย ไม่ หน้าสวยๆของฉัน ไม่เป็นไรหรอก เรียนให้สนุกนะ ครูแย่ที่สุดเลยอะ โอ้ ฉันดูไม่ได้เลย ได้เวลาเอาของใช้ฉุกเฉินออกมาแล้ว เรียบร้อย ดูดีขึ้นเยอะ เฮ้ย ดูเธอสิ เธอมีเครื่องสำอางด้วย น่าอิจฉาจัง อะไรนะ ไม่อนุญาตเครื่องสำอางเหรอ โอ้ย แย่ที่สุด เอาใส่ไว้ในล็อกเกอร์ดีกว่า แล้วก็เอาหนังสือมาด้วย โอ้ย หนังสือเยอะจัง ไม่นะ ร่วงหมดแล้ว ฮึม ดูนั่นสิ เงินนี่ โชคดีจัง เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้วล่ะ ต้องใช้หนังสือหนาๆ และกรรไกร เพราะฉันต้องตัดสักหน่อย หัวใจน่ารักจัง ใส่ตลับของฉันได้พอดีเลย แล้วมีสีพวกนี้ด้วย มันวิบวับสวยมากเลยอะ แค่ต้องติดไปกับกระดาษแบบนี้ เราก็ต้องใช้กระจกเล็กๆด้วย มันสวยมาก เสร็จเรียบร้อย เอาล่ะ ได้เวลาไปเรียนแล้ว เฮ้ย เธอดูดีจัง ได้เวลาแต่งหน้าแล้ว ใครต้องใช้แปรงกันล่ะ ใช้นิ้วแทนก็ได้ อย่าลืมทาตาด้วย <laughs> รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ว้าว น่าอิจฉาจัง ขอยืมหน่อยได้ไหม ขอบใจมากนะ คุณจะแอบเอาเครื่องสำอางเข้าห้องเรียนได้ยังไง บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมาย